เอาล่ะ ก็ต้องกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้นะ มาอยู่กับซีรีส์ตอนใหม่ที่มีชื่อว่า แอลเปลี่ยนไปนั่นเองนะ แล้วผมสีม่วงนี่มาเดินมั่วทำไมเนี่ย โอ้ย <laughs> โอเคนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะ เราไปดูกันเลยกับซีรีส์ตอนใหม่ที่มีชื่อว่าแอลเปลี่ยนไปนะไปดูกันเลย ป่านนี้ แอลจะเป็นอะไรบ้างไหมนะ ว่าแต่แอลอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เหมือนฉันเห็นผมสีชมพูสีชมพู เหมือนแอลเลยนี่ เดี๋ยวต้องวิ่งลงไปดูซะแล้ว เฮ้ย และนี่ ฉันมาอยู่โลกมนุษย์ ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห คนเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ ว่าแต่ นั่นบ้านเรานี่นา ลองไปบ้านดูดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วสินะ นี่สินะ บ้านของเรา เข้าไปดูดีกว่า เฮ้ย กดกิ่งก่อนเพื่อความมีมารยาท ป่านนี้ โอมี่อยู่บ้านไหมนะ เอ๊ะ ใครมากดกิ่งหน้าบ้านป่านนี้เนี่ย เอ๊ะ ใช่แอลหรือเปล่าน่ะ โอมี่ เย้ โอมี่เธอกลับมาหาฉันแล้ว เย้ ฉันดีใจมากเลยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันให้เธอเข้าบ้านมาก่อนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แอล มีคนมาน่ะ เดี๋ยวฉันต้องลงไปดูก่อน แอลอยู่ตรงนั้นนะ โอ้ย ใครมาอีกเนี่ย อ้าว เกรซ เธอกลับมาแล้วเหรอเนี่ย โห ไม่ได้เจอกันตั้ง1 เดือน ใช่ ฉันกลับมาแล้ว โอมี่ นายช่วยเปิดบ้านให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้สิ เข้ามาเลย ไม่มีใครรู้เลยเหรอเนี่ย ว่าที่จริงแล้ว ฉันคือ ฆาตกร ตัวยงของแมปบลูคเฮเวน ไม่มีใครรู้เลย แม้แต่คนเดียว เอ๊ะ แล้วคนผมสีชมพูตรงนั้น เป็นใครน่ะ แบบนี้เสร็จฉันแน่ สวัสดี ฉันชื่อเกรซนะ ส่วนเธอล่ะ ชื่ออะไรเหรอ ฉันขอถามก่อนได้ไหม ว่าแต่ เธอเป็นใครเหรอ ฉันเป็นเพื่อนโอมี่น่ะ แล้วเธอล่ะ ฉันก็เป็นเพื่อนโอมี่เหมือนกัน เดี๋ยวฉันจะแนะนำตัวให้เธอนะ เราอะชื่อแอล เป็นเพื่อนกับโอมี่ประมาณ5 เดือนได้แล้ว ของฉันอะเป็นเพื่อนมาตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาลเลย จนตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ โอ้โห เธอเป็นเพื่อนกันนานมากเลยอะ ว่าแต่เธอเห็นไหมอะว่าโอมี่อยู่ไหนอะ ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันอะ แอล เฮ้ยเปิดข่าวดูหน่อยดีกว่า ไม่ได้ดูข่าวนานเลย พูเซ ตอนนี้ ในเมืองบรูคเวนเนี่ยได้มีฆาตกรตัวร้าย ชื่อว่าเกรซ หลุดเข้ามาในเมืองบรูคเวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดให้ทุกคนล็อกบ้านให้สนิทและห้ามออกจากบ้านในวันนี้ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย เผื่อมันจะเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวฉันอะจะต้องไปรีบล็อกบ้านและ ไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันต้องไปรีบล็อกบ้าน เฮ้ย ฉันต้องรีบไปลงบ้าน เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็ปิดบ้านเสร็จแล้ว คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วละมั้ง เอ๊ะ ทำไมไฟดับในห้องนี้ห้องเดียวล่ะ แต่ทำไมห้องอื่นไม่ดับ เอ๊ะนี่มันอะไรนะ <laughs> แกคงเพิ่งรู้สินะ ว่าฉัน คือฆาตกร <laughs> ฉัน ต้องหันหลัง ไปดู ใช่ไหม เจ็บจังเลย แล้วนี่ ฉันมาอยู่ที่ไหนอีกเนี่ย เอ๊ะ นี่มันที่ไหนน่ะ นี่มันคุกชัดๆเลย นี่มันคุกนี่นะ เอ๊ะ นี่ฉันมาอยู่ในคุกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอ๊ะ ไม่นะ ฉันมาอยู่ในคุกตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ๊ะ แล้วนั่นเกรซนี่ เกรซ เกรซ ปล่อยฉันออกไปนะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน เน่ แอลเธอเงียบไปเลยนะ ถ้าแกไม่อยากโดนฆ่า ลายต่อไป ก็จะเป็นเพื่อนเธอ โอมี่ เอ๊ะ ที่นี่ ที่นี่ มีอินเทอร์เน็ตให้ฉันใช้ไหมฉันจะได้ขอความช่วยเหลือ ลองดูแล้วหน่อยละกัน หาสัญญาณ นี่สัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีเลยเหรอเนี่ย ฉันจะต้องอยู่คนเดียวแบบนี้เหรอ อะไรเนี่ยวันๆมีแต่เรื่องอะ โอมี่เมื่อไหร่นายจะมาช่วยฉัน ฉันถูกขังอยู่ในนี้ โอ มี่ เอ๊ะเหมือนฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนว่าแอลหายตัวไป และฉันก็มี ความรู้สึกว่าแอลน่าจะอยู่ที่นี่ ที่นี่หรือเปล่าเนี่ยแต่มันก็ใกล้บ้าน ของเกรซนะ เฮ้ยตอนนี้ฉันบุกเข้ามาในบ้านแล้ว เฮ้ยเหนื่อยจริงๆกว่าจะงัดบ้านได้ เอ๊ะ นั่นมัน แอล แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ ช่วยฉันด้วย ฉันถูกเกรซ จับตัวมาขัง ช่วยฉันด้วยนะ ได้โปรด โอมี่ เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ ซีรีส์ตอนใหม่ตอนนี้นั่นเองนะ ซึ่ง ก่อนที่พี่จะมาอันนี้ใช่ไหมโอ้ยแล้วรถตำรวจมาไงเนี่ยโอ้ยมันบังนี่ ก่อนที่พี่จะ มาถ่ายคลิปอันนี้ใช่ไหมก็คือแบบเพื่อนๆเขาอัปเดตนะโอ้ยแล้วรถตำรวจนี่ก็ โอ้ยควันขโมงชงเชงหมดแล้วนี่ คนจะถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายดีนี่ ก็คือตอนที่ก่อนพี่จะมาถ่ายใช่ไหมแบบบุคเขาก็อัปเดตใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะ ว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง ไปดูกัน รู้สึกว่าคลิปนี้มันก็ยาวพอเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทำคลิปหน้านะคนไม่นั้นคลิปมันจะอาจจะยาว ไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทำในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ